ยังอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตครับ หนุ่มภูเก็ตขับรถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต เจ้าหน้าที่คาดอาจเสียหลักชนกับฟุตบาทข้างถนน เมื่อเวลาประมาณตีห้าของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรถลาง ได้รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ล้มเอง และมีผู้เสียชีวิตบนถนนเทพกระษัตรีขาออกนอกเมือง ก่อนถึงวัดท่าเรือประมาณ สามร้อย เมตร จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ชีพ ในที่เกิดเหตุบริเวณบนฟุตบาทริมถนน พบรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินล้มอยู่ ใกล้กันพบร่างผู้เสียชีวิต ทราบชื่อ นายนิติกรจันทสกุล อายุ ยี่สิบสอง ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับสาม หมู่ สอง ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง มีบาดแผลแตกบริเวณหน้าผาก เลือดไหลนองพื้น นอกจากนี้ยังพบกระเป๋าเป้และโทรศัพท์มือถือตกอยู่ใกล้ศพ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำร่างส่งชันสูตรยังโรงยังโรงพยาบาลถลาง และได้ประสานติดต่อญาติให้รับทราบเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนครับ
สำหรับสาเหตุนะครับของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับเนื่องจากว่าไม่มีผู้ใดเห็นเหตุการณ์ในช่วงเวลาดังกล่าวแต่จากการสอบตรวจสอบนะครับพบว่าบริเวณริมฟุตบาทนะครับมีรอยครูดของรถเนี่ยเป็นทางยาวคาดว่าผู้ตายนะครับอาจจะขับขี่รถมาตามลำพังแล้วเกิดเสียหลักชนกับฟุตบาทร่างกระแทกกับสอบของไฟฟ้านะครับแล้วก็แล้วตกลงมาบนฟุตบาทนะครับทำให้เสียชีวิตทั้งนี้พนักงานสอบสวนนะครับก็จะทำการสอบหาในเรื่องของสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งครับ